หมอปาวคะ Botulinum Toxin ใช้รักษาและป้องกันแผลเป็นนูนคีลอยด์ดีกว่าสเตียรอยด์จริงไหมคะ
การรักษาที่เราใช้กันอยู่ก็คือเป็นการฉีดสเตียรอยด์ลดกระบวนการอักเสบของแผลเป็นนูนทำให้แผลเป็นนูนยุบลง แต่การที่เรารักษาด้วยสเตียรอยด์เพียงอย่างเดียว หลังจากฉีดแผลเป็นนูนก็มีโอกาสใหญ่กลับขึ้นมา ถ้าเราฉีดจำนวนหลาย ๆ ครั้งจะทำให้ชั้นผิวของเราบางลง จนเห็นเส้นเลือดฝอยได้ เราก็เลยมีความจำเป็นจะต้องใช้สาร Botulinum Toxin มารักษาร่วมกับการใช้ยาฉีดสเตียรอยด์กลไกของ Botulinum Toxin คือจะไปทำให้เกิดเซลล์ apoptosis เซลล์หยุดการแบ่งตัว คีลอยด์ที่เราฉีดไม่กลับขึ้นมาใหญ่อีกครั้ง การคันเจ็บที่แผลคีลอยด์ก็จะลดลง เราควรที่จะรักษาแผลคีลอยด์ด้วยการฉีดสารสเตียรอยด์นะคะ เพื่อลดกระบวนการอักเสบของผิวเพื่อให้แผลเป็นนูนมีขนาดเล็กลง ในขณะเดียวกันนะเราก็ควรที่จะใช้ Botulinum Toxin ร่วมด้วยนะคะ เพื่อจะทำให้แผลเป็นนูนมีขนาดเล็กลง และไม่กลับมาขนาดใหญ่อีกครั้งหนึ่งที่สำคัญช่วยลดจำนวนครั้งการใช้ยาฉีดสเตียรอยด์ด้วยนะคะ ดังนั้นการรักษาแผลเป็นนูนที่ดีที่สุดก็คือการผสมผสานการรักษาระหว่างการใช้สารสเตียรอยด์และการใช้ Botulinum Toxin ค่ะ